ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์ คนนะครับมาอยู่กับผมออสตาทีวีโอเคเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ผู้กองไดอาน่า <laughs> โอเคซึ่งความสามารถของเธอก็คือเพิ่มพลังโจมตี 194 นะตามนี้เลยซึ่งผมไม่รู้ว่าได้จากการปลดล็อกคริสตัลอย่างเดียวหรือว่าแลกได้ด้วยเนาะเห็นชื่อขึ้นอยู่ว่าถ้าใครได้รับก็จะได้รับ300เพชรไปเลยตอนนี้มีอยู่28เพชรอีเวนต์ที่แล้ว โอ้เสียดายมาโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกัน ผมไม่รู้นะว่ามันมีโอกาสได้ไหมตัวเธอ จะอยู่ในแพ็กการ์ดพวกนี้ไหม A บวกอีกละ ช่วงนี้ A ออกเยอะ แต่ S ไม่ออกเลย โอเคตามนี้แล้วกัน ว่ากล่องของขวัญนี่มันได้มาจากการเล่นอะเมื่อกี้ผมเล่นไปละ มันจะได้เป็นของอะไรหรือเปล่า จริงสิอีเวนต์นี้ ยังมีการจับตรงนี้ด้วยจับแจ็คพอตเดี๋ยวเรามาจับกัน แถมจับก็แค่5เพชรอีก โอเค เดี๋ยวถลุงยาวๆนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ไง คริสตัลโอเค โอเค กดรับเพชรแป๊บนึงแล้วก็มันมีการ์ด ทองการ์ดอะไรพวกนี้ด้วยเนาะคริสตัลพวกนี้ผมกดรับไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตถลุงเพชร60กว่าเพชรจับได้กี่ครั้งเนี่ย A บวกถึง S ก็เสมอนั่นแหละ จับ เอาคริสตัลกัน โอเคโอเคชุดประกันคาร์ด S A ถึง S โอ้ เหลือ28เพชร23ละโอ้ ทองอีกแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย ครั้งสุดท้ายแล้วเปล่าโอเคใช่ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเราได้อะไรมั่ง ได้มีกล่องสมบัติพวกนี้ ชนะเกมโบนัสบวก6อะไรบวก6ไม่รู้ไม่ทันได้ดูคริสตัลอันนี้ครับที่อยากได้ก็มีแต่หินคริสตัลนะครับ ส่วนกล่องสมบัตินี่ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ กดรับทองกันมากมาย ก็ไม่ค่อยมีเพชรมาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูเท่าไหร่แต่จริงๆเมื่อกี้ผมได้มา20เพชรจากการเล่นครบ5ตานะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันให้มาหรืออะไรยังไงหรือเปล่าและลูกบาศก์นี้ก็เยอะจะตายหมุนเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โอเคโอเค สำหรับวันนี้ ผมก็สั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวอีกวัน2วันผมจะมาสุ่มให้แบบเต็มที่กันเลยกับการสุ่มหาคริสตัลแล้วก็หาผู้กองไดอาน่ากันตอนนี้มีอยู่ 522/2005 เมื่อไหร่จะครบนะเนี่ยอยากได้เหมือนกันสุดเองผมก็ยังไม่มี โอเคโอเคจริงสิผมลืมไปอย่างหนึ่งลืมอธิบายความสามารถตัวละครแกไป ตรงนี้ โอเคตามนี้เลย คือความสามารถ skill แกบวกHP ให้ฐานสูงสุด 30%ครับผม RP โบนัส 10%โบนัสทอง 20%โอเค เมื่ออัปเกรดเต็มที่เพิ่มพลังโจมตีของป้อมปราการ 330 มากกว่าไม้ตะพดอีกนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครชอบเล่นโหมดสมรภูมิเดือดก็แนะนำตัวนี้เลย แถม มีข้อเด่นตั้ง 5 ข้อเด่นทั้งลดค่าใช้จ่าย แล้วก็โอกาสทองค่าก่อสร้างถูกควบคุมลูกเต๋าเด่นมาแต่ไกล แล้วก็ส่วนลดซื้อต่อครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอีกสักวัน2วันผมจะมาสุ่มแจ็คพอตให้เพื่อนๆดูกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ลาก่อย